ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Just A Golf Podcast นะครับ ตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่สามเนาะ เทปที่สามแล้วกันนะฮะ ก็วันนี้เราก็จะมาคุยกันด้วยเรื่องของ Wedge ครับ Wedge เนี่ยก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้เล่นในระยะต่ำๆ ก็คือตั้งแต่ร้อยบางคนอาจจะร้อยสิบ ร้อยยี่สิบลงมานะครับ โดยที่ Wedge เนี่ยก็คือเหล็กที่มีองศาเกิน สี่สิบ ขึ้นไปนะครับ อาจจะไปจบที่ หกสิบ กว่าหรือ เจ็ดสิบ กว่าก็แล้วแต่เขาจะทำออกมาขายเนาะ แต่ว่า Wedge มันก็จะแบ่งได้คร่าวๆออกเป็นสองแบบ ก็คือ Wedge ที่ติดมาในเซตอุปกรณ์กับ Wedge เฉพาะทางนะครับ Wedge ที่เซตมาในชุดอุปกรณ์ก็เช่น pitching wedge หรือ gap wedge approach wedge หรือ F wedge หรือเหล็ก สิบเอ็ด แล้วแต่ที่เขาปั๊มมาจะเรียก ส่วน wedge เฉพาะทางก็คือ wedge ที่เราเลือกตามองศาได้ เช่นเราจะซื้อ wedge สี่สิบหก ไล่ไปจนถึง หกสิบสี่ หกสิบแปด อะไรก็ว่าไปครับจนถึง เจ็ดสิบ แล้วแต่ว่าเขาจะทำมาขายเราจะดัดไปนะครับ อ่ะ พอถึงตอนนี้ปุ๊บ เราก็จะมาบอกถึง wedge system หรือว่าระบบการเล่น wedge นะครับ wedge system เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นอะไรที่ตายตัวแล้วมันก็เป็นอะไรที่คร่าวๆพอสมควรขึ้นอยู่กับวิธีเราจะเลือกใช้เลือกเล่นนะครับ อันดับแรกคือคนที่เล่น wedge สองตัว คนที่เล่น wedge สองตัวคืออะไร wedge สองตัวคือ pitching wedge และ sand wedge เลย นี่คือคนที่เล่น wedge สองตัว หมายความว่าเขามีความสามารถในการเล่น wedge ตั้งแต่ระยะต่ำๆเนี่ยโดยใช้ wedge แค่ sand wedge กับ pitching เท่านั้น เขามีความสามารถในการเล่นช็อตหลายช็อตมากๆ ส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นคนเล่นสไตล์นี้ wedge เขาก็จะอยู่เป็นลักษณะโบราณหน่อย เป็น wedge เป็น retro loft หน่อย เช่น sand wedge เขาอาจจะเป็นตัว weak sand wedge เช่น ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า แล้วก็ตัว pitch ตัว pitching wedge เขาอาจจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า นะครับผม อันนี้คือ two wedge system ที่เห็นเล่นกันนะ ต่อมาก็จะเห็นเล่นกันก็คือตัวของ three wedge system หรือ wedge สามอัน ก็จะมี pitching แล้วก็มี sand wedge แล้วอาจจะมีตัวที่เป็น lob wedge ขึ้นมานะครับ ก็เอาง่ายๆคือก็จะมีตัว pitching ซึ่งปกติก็ประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็มาเป็น sand wedge ที่อยู่ประมาณ ห้าสิบ หก จนถึง ห้าสิบแปด แล้วก็ลงไปเล่นตัว lob wedge ที่เป็นตัว หกสิบ หรือ หกสิบสี่ ก็แสดงว่ากลุ่มนี้ก็จะเล่นโดยการที่แบ่งต้องการจะเล่นลูกที่โด่งขึ้น ต้องการจะเล่นลูกลูกต่างๆที่ตัว ห้าสิบหก ห้าสิบแปด ให้ไม่ได้ ก็คือเช่นลูก lob สูง หรือการเล่นทรายต้องการเล่นทรายแบบง่ายๆ ก็เลยจะมีตัวเวจที่มีองศามากๆ อีกตัวหนึ่งเอาไว้เล่นในทรายนะครับ อีกอันนึงก็คือเป็นตัว สี่ wedge ก็คือมี wedge สี่ตัว ก็คือมีตั้งแต่ pitching wedge gap wedge sand wedge แล้วก็ lob wedge คนพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ค่อนข้างตีได้ระยะส่วนหนึ่ง เพราะว่าเขาจะต้องแลกกับจำนวนตำแหน่งไม้ของพวกมือปืนมือยาวๆออก เพื่อใส่เวจเข้ามาแทนนะครับผมก็จะเห็นกันได้อย่างกับอ่าขออนุญาตยกตัวอย่างเช่นบับบ้าวัตสันเวจมีด้วยกัน สี่ ตัวมี pitching wedge มีตัว gap wedge แล้วก็มีตัว sand wedge แล้วก็มีตัว lob wedge นะฮะ ก็คือเขาตีไกลอยู่แล้วเขามาซอยระยะสั้นๆ ในการเล่นลูกสั้นที่ต้องใช้ feelings มากๆเงี้ยเขาก็มาเลือกโดยการที่เอาอาวุธสั้นเยอะหน่อยเพื่อสามารถแบ่งการเล่นได้ง่ายนะครับผมก็ลองเลือกดูครับว่าจะเล่นเวจแบบไหน จะเล่นแบบสองเวจจะเล่นแบบสามเวจจะเล่นแบบสี่เวจอันนี้ก็ลองเลือกดูกันนะเออส่วนเรื่องของ gap wedge ไม่ใช่ไม่ไม่หมายถึง gap wedge นะหมายถึง gap ของ wedge แต่ละตัวเนี่ยมันจะแบ่งประมาณนี้ครับ สี่สิบหก ถึง ห้าสิบ เนี่ยจะเรียกว่า pitching wedge ส่วน ห้าสิบ เป็นต้นไปจนถึง ห้าสิบสี่ จะเรียกว่า gap wedge sand wedge เนี่ยก็คือตั้งแต่ ห้าสิบหก จนถึง ห้าสิบแปด แล้วก็ตั้งแต่ หกสิบ ขึ้นไปก็จะเรียกว่า lob wedge ก็จะแบ่งเป็น สี่ สล็อตแบบนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้ว standard ของที่ใช้กันก็คือ sand wedge จะอยู่ที่ ห้าสิบหก gap wedge จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง องศา pitching wedge ก็อยู่ประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบหก lob wedge ก็อยู่ประมาณ หกสิบ เพราะฉะนั้น gap มันจะเปลี่ยนทุกๆ สิบ ยาร์ดประมาณ สี่ องศาในชุดเวจนะครับ แต่เดี๋ยวนี้อาจจะต้องเพิ่มเป็น หก องศาแล้ว เพราะว่าด้วยความที่เวจสมัยนี้ก็ทำมาตีง่ายกันเหลือเกิน บางทีก็อาจจะได้ระยะในตัวที่เป็นตัวเวจช่วยเหลือบางตัวที่เป็น cavity back โซหนาๆเงี้ยครับ อาจจะต้องเพิ่มจาก gap ช่วง สี่ องศาเป็น หก องศา ยังไงก็ลองดูนะครับ แต่ก็แนะนำว่าถ้าคุณจะเล่นเวจแล้วเนี่ยเลือกเวจเฉพาะทางจะมีทางเลือกให้คุณได้มากกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง bounce เรื่อง glide หรืออะไรต่างๆนะครับ bounce กับ glide ต่างกันยังไง glide คือลักษณะการที่เขาเจียฐานให้เป็นลักษณะแบบไหน bounce คือองศาความต่างของตัว leading edge ที่ที่วางลงบนลงบนพื้น และมีความหนาเท่าไหร่ ถ้าเป็น bounce บางๆ เช่น สี่ หรือ หก เนี่ย เวลาวางไป leading edge ก็ค่อนข้างแนบ นะครับ แต่ถ้ามี bounce หน่อยเช่นประมาณสัก สิบถึงสิบสอง เนี่ยก็อาจจะวางแล้ว leading edge จะลอยนิดนึง แต่ถ้าเป็น สิบสี่ ขึ้นไป สิบหก ขึ้นไปเงี้ย วางไปแล้ว leading edge อาจจะลอยนะครับ ก็ก็เลือกเอาแล้วกันว่าเป็นเล่นยังไง คุณเหมาะกับการเล่นแบบไหน เช่นถ้าคุณเป็นคนที่ตีค่อนข้างปาด เป็นคนตีแล้ว divot น้อยๆ ไม่ได้ตีกด divot ขนาดนั้น คุณใช้ตัวที่เป็นตัว low bounce ได้ครับ มันจะช่วยปาดและช่วยกระแทกช่วยช่วยเด้งในลักษณะน้อยๆ ที่คุณสามารถกะน้ำหนักในการสอดลูกได้ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชิปแล้วมี divot มากๆเป็นคนลงชั้นมากๆ การที่คุณลงชั้นมากๆนะ leading edge อาจจะจมลงไปเยอะเกินไป มันก็เลยมี bounce มาช่วย เขาเรียกว่าเป็น gap ให้ leading edge สามารถสอดเข้าใต้ลูกโดยที่ไม่กินพื้นมากเกินไปนะครับ หรือคุณเป็นคนที่ อ่าค่อนข้างจะลงทุนแบบสมเหตุสมผล ไม่อยากจะใช้อุปกรณ์เยอะลงทุนเยอะเล่น mid bounce ก็ได้ครับ อันนี้ all round ใช้ได้หมดแกอาจจะไปเลือก grind นิดนึงว่า คุณอาจจะอยากได้ grind ที่มันวางแล้วเปิดหน้าไม้แล้วเรียบหน่อย หรืออาจจะเปิดหน้าไม้แล้วมีตัวของ leading edge ลอยขึ้นมามากหรือน้อย อันนั้นก็ไปเลือกเอานะจ๊ะ wedge ที่แนะนำก็มีทุกยี่ห้อเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหลายๆคนบอก Titleist Cleveland Pro Gear Callaway Ping นี่ก็ไปเลือกหากันเลยนะครับ ส่วนที่จะบอกอีกอันนึงก็คือการเลือกเวจนอกจากเลือกองศาเลือกอะไรแล้วเลือกก้านก็มีผลนะครับ ก็ยังไงก็มีก้านให้เลือก สอง ประเภทก็คือก้านคลาสสิกกับก้านเวจเฉพาะทางก้านเวจเฉพาะทางก็คือพวกที่บอกว่าเป็นเฉพาะเวจก็จะมีน้ำหนักมากหน่อย การที่มีน้ำหนักมากทื่อหน่อยคุณก็จะเล่นได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าคุณบอกว่าน้ำหนักมากไม่ไหวก็ไปเล่นก้านเวจที่เบาขึ้นอย่างในถ้าผู้หญิงหลายท่านก็ใช้เวจที่เป็นก้านกราไฟต์หรือใช้เวจที่เป็นตัวเซลอสนะครับมันก็จะช่วยเพิ่มอัตรา spin ของเวจเวจเราไม่ต้องการตีให้ไกลครับ เราต้องการเล่นให้คุมให้อยู่ สามารถสร้าง spin เพื่อหยุดลูกได้อยู่ หรือสามารถเอาลูกออกจากเขตอุปสรรค จริงๆ ปัจจุบันเขาเรียกว่า penalty area หรือว่าเขตปรับโทษได้ง่าย แล้วก็ launch ออกไปได้ตกอยู่นั่นเองนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ ก็ไว้รอบหน้าเจอกันใหม่นะครับ ยังไงถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ได้เลยครับ ยังไงก็คุยกันเนาะแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะฮะโปรเกียร์ครับ แล้วก็ฟุตจอยแล้วก็ไลท์โปรแว่นกันแดด แล้วก็ ซี เอ็น เอ็กซ์ ครับ ที่เวลาไปทำไม้ทีไรก็สนับสนุนตลอดเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ เราพบกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนต่อไป มีอะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะ ทั้ง Facebook ทั้ง Instagram เลยนะครับ ใน YouTube ก็คอมเมนต์ได้นะ ยังไงก็เผื่อได้คุยกันนะครับ แล้วก็อยากให้พูดเรื่องอะไรก็ลองบอกบอกมาสำหรับรอบนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ